โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะก็วันนี้อยู่ในเกมของ Stardew Valley กันอีกแล้วนะฮะก็สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยนะในวันสงกรานต์ที่โควิดระบาดอีกแล้ว นะครับน่าก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดๆหน่อยๆนะ โอเคเดี๋ยว คุยกับสีภรรยาก่อนนี่นะฮะ ก็สงกรานต์ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์นะครับก็อยู่บ้านเล่นเกมดีกว่านะ ก็ไม่ต้องเปียกด้วยนะฮะโอเค ผมรู้แล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องก๊อปปี้แร่นะฮะ เราก็ได้ เป็น Y ปะ น่าจะเป็น Y หรือเป็นอะไรสักอย่างแหละ นะครับผมก็ไม่สันทัดเรื่องอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคเอาเก็บก่อนนะฮะ วันนี้ผมได้ทำการปลูกอะไรก็ไม่รู้ลืมไปแล้ว <laughs> นะฮะ โอเคเนาะ น้ำผึ้ง honey เวล honey เอ้ย honey ใช่ปะ honey honey อ่านถูกป่ะ1 2 3ดองไว้3ขายสด2นะครับ ก็ หลังจาก Stardew Valley part ที่แล้วนะครับ ก็มีแม่มด มาขี่ไม้กวาดผ่านตรงนี้แล้วก็ได้เป็น ไอ้ไก่ดำตัวนี้นะฮะ ก็ฟาร์มมาเลเวล3เราก็ไม่ต้องมาตื่นมาแบบให้อาหารอะไรแบบนี้อีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูซิเรามีไข่ดำไข่ไก่ดำ ฟักเลยจ้ะ นะโอ้โหก็ ผลผลิตก็เยอะเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มีแกะเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็คือไปเล่นนอกรอบมาเนาะ มีแกะ ดูโอ้โห สะดวกสบายนะ แต่แกะเพิ่งมานะมันยังไม่ได้แบบ ขนมันยังเราต้องได้ตัดเองหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะ แล้วตรงนี้ผมก็ นี่ ฟาร์มสลามครับทุกคน นะครับ ฟักกำลังฟักไข่สลามอยู่นะฮะ นะเดี๋ยวก็ รอมันเกิดแต่ตอนนี้เราจะมาทำทางแบบ ทางให้มันตรงนี้ด้วยนะ มันจะได้แบบ ยังไงอ่ะ มันจะได้แบบดูแบบมีสัตว์มีส่วนเนาะ แต่ขอเก็บของก่อนเก็บของขาย นะครับ Stardew Valley ก็เล่นเรื่อยๆยาวๆรดน้ำให้โบแป๊บ นะครับ กว่ามันจะมาถึง part ขนาดนี้ได้ กี่ part ก็ไม่รู้เนี่ย30 part แล้วมั้ง นะครับ ตอนนี้เก็บเลย ผลผลิตมีเรื่อยๆนะฮะ ไม่ขาดแน่นอนเนาะ โดยเฉพาะธุรกิจกาแฟของเรา นะ เต็มนี่เลย โอเค เดี๋ยวเอาไปขายกันก่อน แล้วก็ ไปหาไม้ด้วย ฮบขายไปหมดเลยนะครับ แล้วนี่ก็น่าจะขาย อันนี้น่าจะเอาแอปเปิลมาทำปะ แอปเปิลนี่ เอาทำไมมันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ Good good อ๋อ ไม่ใช่ มันเป็นอะไร แอปเปิลดิบปะ ไม่รู้อ่ะ โอเคนะ เดี๋ยว ไปเอาไม้กัน ที่เดิม รู้สึกว่าแถวนี้ทางมันเริ่มจะรกๆกันละ เดี๋ยวไปเอาไม้กัน แล้วก็ไปทำทางนะ ทำทางเสร็จแล้วก็ไปไหนต่อ ลงเหมืองสัก ไม่เอาลงเหมืองต้องนอกรอบสิ ไม่ได้นะ ลงเหมืองนี่นานแน่นอน บอกเลยว่านาน โอเค เอาไม้ก่อนจ้า เดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรด อีกหลายๆอย่างนะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมไม้ให้ดีๆ เราต้องอัปเกรดให้มันแบบ ให้มันดีๆนะฮะ ให้มันสุดๆไปเลย โอเคเนาะ ตั้งแต่เล่นมาเรายังไม่ได้เคยไปท่อระบายน้ำเลย คิดดู ท่อระบายน้ำเรายังไม่ได้ไปเลยทุกคน เข้าตรงนี้ ชึบ ฆ่าสลามก่อนไหม อันแน่ จะกระโดดมาไม่ได้ ไม่ได้ โอเค ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยว่าเป็นวันอะไร จริงๆ quest เราต้องทำยังไงนะ ต้องเอาอะไรไปให้สักอย่างนั้นลืมละ อะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน เยอะนะ quest ไม่ทำก็เยอะมากมาย เฮ้ยจำได้ว่าเราเอาลงตรงนี้นี่หว่ามีแต่ขยะทั้งนั้นเลย เราไปดูปฏิทินก่อนว่าเป็นวันสงกรานต์วันสงกรานต์อะไร วันงานหรือเปล่าวันสงกรานต์อีกแล้วนี่ ชื่อ บ่ายโมงแล้วเหรอ วันเกิดใครหรือเปล่า เอ้ย วันธรรมดานี่เอง โอเค ก็แล้ว ทำแล้วไปทำนี่ดีกว่า ไปทำ ทางดีกว่า ง่ายๆนะ part นี้ทำง่ายๆแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ข้างบนก่อนดิ ขาย เอาไม้นี่เข้าไป ไม้นี่มา แล้วก็ เอาไม้เล็กๆมา เดี๋ยวงงกับตัวเองจะเก็บไว้ทำไมสองอันเนี่ย ขายไปเลย อันนี้เอามา อันนี้ไม่จำเป็นแล้วเนี่ย เอาทิ้งไปเลยนะครับ แล้วอะไรอีกดี มันก็ต้องใช้แค่ไม้เท่านั้นเลยปะ น่าจะแค่ไม้นะ เดี๋ยวไม้เป็นร้อยเป็นพันเราหายไปไหนหมด เดี๋ยวนะ ไม้เป็นร้อยเป็นพันหายหมดเลยเหรอ สงสัยจะหมดจริงๆทุกคน หมดไปกับการ เติมต่อบ้าน ทำแบบนี้ดีกว่า 12 อัน เดี๋ยวพอไหมไหนเราไปดูกันนะ ผมว่าไม่พอ 100% เนี่ยคิดดู ตรงข้างในนี่มีอะไรหรือยังวะ ลืมไปลืมซื้อวัวนะ ลืมซื้อพวกสัตว์ฟาร์มนะ มาเลี้ยง เพื่อทำเงิน อย่างอื่นเราต้อง หลบไปก่อนจ้า แถวนี้แล้วก็ ล้อม ด้านขอบตรงนี้มาแล้วกันเลยแล้วกัน โอ้โหแค่แป๊บเดียวก็34แล้วอ่ะ โอ้โห พอปะวะ ตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือทางเข้า สองอัน โอ้โห สงสัยต้องได้ไถต้นไม้แถวๆนี้แล้วแหละ นะ
Some love, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. Let me be myself.
ตรงนี้ก็ปล่อยให้เป็นป่าไป นะฮะ เราจะได้มี แบบ อะไรนิดนึงนะ เอ๊ะ เดี๋ยวหรือว่าเราจะตัดให้หมดแล้วก็ เอาพวกต้นไม้มาปลูกเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวแบบเนี้ย น่าจะคิดได้แบบนี้ตั้งแต่นานแล้วนะ แต่ มันใช้เวลานานมากเลย อ่ะ 80 อ่ะ 100 อันนะ ขั้นแรกก็ต้อง ล้อมตรงนี้ก่อน ต้องล้อมตรงนี้ก่อนนะ แถวนี้หนึ่งแถว อ้าว ต้อง แล้วก็ ชึบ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  อันนี้ก็สองแถว แล้วก็เอารั้วมาขั้นตรงนี้ไว้ มันจะได้หรือเปล่าวะ ไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องมีทางเดินให้กับวัว ประมาณนี้ละกัน อ้าว ทุ่มหนึ่งแล้วเหรอ ทำไมมันเร็วจังเลยวะเนี่ย ทางสลาม ทางสลาม มันเกะกะจังเลยตรงเนี้ย ยังอีก ยังวางไม่ได้อีก เฮ้อ อ้าว ทุบไปก็เปลืองแรง อะโถเอ้ย <coughs> อือหือ แถวนี้เป็นหินของสลามใช่ไหม สลาม สลาม แล้วตรงนี้เราก็จะ ปล่อยให้หญ้าขึ้นดีไหม ไม่ดีมั่ง เดี๋ยวเขาดูอีกทีนะว่าเราจะทำยังไงในแถวตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวขอทุบเอาหินตรงนี้ออกนะ ทุบเอาหินตรงนี้ออก เออติด เอาติดอะไร เอาติดหญ้า โอ้โห ไถแม่งให้เกลี้ยงเลย ตรงนี้บ่อเราก็เสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะ อันนี้ใช้ไฟเบอร์ด้วย สัก 12 อันนะ เท่านี้เราก็ แล้วก็เจอสลามอีกแล้ว <coughs> โอเค เดี๋ยว เก็บไฟเบอร์แถวๆนี้ก่อน นะเราจะได้เอาไปทำเป็นหญ้าได้ แล้วก็ทำทางใหม่ อันแน่ ผีอยู่ข้างในทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้ เอานี่ไงออกมาได้แล้ว เว้ย เตรียมดาบก่อนจ้า อะไรล่ะ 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 เผลอเป็นไม่ได้ไอ้พวกเนี้ย อ้าว เสร็จแล้ว มันเพิ่ม energy ป่ะ เพิ่มเยอะด้วยนะ ขายเลย แจ่มแมว ชึบ เดี๋ยวขอของไปเก็บก่อนนะทุกคน เก็บตรงนี้ เก็บอีก เก็บ โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ มันเป็น อันนี้ซีด ต้นนี้ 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 เอ๊ะ เรามีครบหรือยังวะ มีครบแล้วนี่นา งั้นเราก็จะไถ เดี๋ยวไถนอกรอบมันก็ได้เพราะว่า มันอันนี้เนาะ มันก็คือแบบว่าไงอะ คือแบบว่ามันนานนะ คือมันนาน ถ้าถ่ายทั้งหมดมันก็นาน เดี๋ยวถ่ายนอกรอบดีกว่า โอ้ เงินเข้ากระเป๋าตั้ง 5,000 กว่า เฮ้ย อันนี้มัน อันละ 100 280 เลยเหรอ อัน 280 เอ้ย ไม่ใช่ อัน อันนั้นอะไรวะ อ๋อ ใช่แล้ว นี่ อันละ140ถ้าคูณ2ก็280ส่วนโฮปก็อัน40 บาท 40G อ่ะ งั้นก็เดี๋ยวพุ่งไปปลูกไวน์ดีกว่า ปลูกไวน์เลย หมักไวน์ หมักไวน์มัน หมักไวน์มันได้200กว่า ดีดีดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่10แล้ว 3 ปีแล้วเหรอ อ้าว พายุเข้าครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดบ้านใต้ดินให้แบบ ให้มีอะไรนิดนึงนะ อ้าว เป็นดอกไม้เหรอ ทิวลิป โอ้โห ปลูกทิวลิปทั้งสวน จะได้อะไรวะเนี่ย ขอให้ฟ้าผ่าเถอะ มันจะได้แบบมีแบตเตอรี่ เก็บเยอะๆนะครับ จะได้มีแบตเตอรี่เก็บไว้เยอะๆ ผมจะได้ทำแบบ โคมไฟอย่างเงี้ย มันจะได้แบบไม่ดูมืดเกินนะ โอ้โห ทิวลิปสีอะไรเนี่ย เยอะแยะมากมาย โอ้โห ทิวลิป เยอะจัด ทิวลิปเยอะจัด เดี๋ยวเอาไปดองก่อน อย่าบอกว่าทิวลิปเราขายได้ทีละบาท2 บาทนี่ไม่เอานะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อ เราต้องไปซื้ออย่างอื่นที่มัน แบบยังไงอะ ปลูกแล้วแบบ มันเป็น quest ของตอนนี้นะ เดี๋ยวไว้นอกรอบก่อนละกัน ช่วงนี้อะไรก็นอกรอบก่อนนะ ไม่ได้ ไม่ได้ นะครับ เดี๋ยว ธุรกิจกาแฟของเรา ออกผลอีกแล้ว โอ้โห รับทรัพย์อีกแล้วจ้าวันนี้ ชีวิตจริงอยากมีแบบนี้บ้างนะทุกคน แต่โควิดมา ทำให้ทุกอย่างดูแย่หมดเลย เก็บกันจ้า นี่อะไรอ่ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ ตัวนี้เราก็ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเหลือตกแต่งนิดๆหน่อยๆนอกรอบก็ได้ สลามเกิดแล้วทุกคน อย่าโดด อย่าโดดมา อย่าโดดมา โอเค งั้นก็คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ใครที่ออกข้างนอกบ้านก็อย่าลืมใส่แมสใส่อะไรกันด้วยนะ โอเค ด้วยความเป็นห่วงนะครับนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย